ติดทีมชาติกลับมาแล้วครับ FIFA Day เดือนมีนาคมนะวันนี้กลับมานะครับ ลงสนามนะครับ เกมอุ่นเครื่องนะครับ เจอกับอัฟกานิสถานที่สนามราชมัง ติดทีมชาติกลับมาแล้วครับ นะหายหน้าหายตากันไม่นานเนาะ หลังจากจบทัวร์นาเมนต์ AFF นะครับ ฟุตบอลทีมชาติไทยเนี่ย ชุดใหญ่นะครับ กว่าจะกลับมาเล่นอีกทีก็เดือนมีนาคมนะ FIFA Day เดือนมีนาคมนะวันนี้กลับมานะครับ ลงสนามนะครับในวันศุกร์ที่ 21 นะมีนาคม เกมอุ่นเครื่องนะครับ เจอกับอัฟกานิสถานที่สนามราชมัง นะครับ ก็ ตอนนี้ก็ 6:30 แล้วนะครับ อยู่ใกล้ๆ อยู่ไม่ไกลจากสนามราชมังนะฮะ ก็ยังพอมีเวลาเตรียมตัวนะฮะ รอเข้าสนามแข่ง 2 ทุ่มนะครับวันนี้ ยังไงก็ เดี๋ยวมาดูกันว่าทีมชาติไทย บรรยากาศในวันนี้นะ เกมอุ่นเครื่องนัดนี้จะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวไปดูกันครับผม
Goal for Thailand, scored by player number 9, Patrick Gustafsson.
ทีมชาติไทยได้ประตูจากผู้เล่นหมายเลข 9 พาตริก กุสตาฟสัน หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรก ทีมชาติไทย 1 และทีมชาติอัฟกานิสถาน 0
Goal for Thailand, scored by player number 9, Patrick Gustafsson.
ทีมชาติไทยได้ประตูจากผู้เล่นหมายเลข 9 พาตริก กุสตาฟสัน ในแมตช์นี้ 1219 ท่าน ขอขอบพระคุณครับ
Ladies and gentlemen, the final score is Thailand 2, Afghanistan 0.
หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาหลัง ทีมชาติไทย 2 และทีมชาติอัฟกานิสถาน 0
Play here is between Sri Lanka on 25th March at 7:30 p.m. Thank you for coming and showing your support to the teams and players. But before you go, please ensure that you do not leave any personal belongings behind. We wish you a pleasant and safe journey home.
สำหรับโปรแกรมการแข่งขันของทีมชาติไทยในนัดต่อไปนะครับ จะลงเล่นที่สนามราชมังคลากีฬาสถานในรายการเอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือก โดยจะพบกับทีมชาติศรีลังกา ในวันที่ 25 มีนาคม เวลา 19:30 น.สำหรับวันนี้ครับ ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ ขอบพระคุณครับ
จบเกมแล้วนะครับ วันนี้ ทีมช้างศึกนะฮะของเราก็เอาชนะอัฟกานิสถานได้ 2-0 นะครับ ถือว่าเป็นผลการแข่งขันที่ดีนะ แล้วก็ได้เห็นฟอร์มของผู้เล่น ตัวใหม่ๆนะที่ได้ลงเล่นทีมชาติในยุคอิชิอิแล้วกันนะครับหลายคนเคยติดทีมชาติยุคก่อนหน้านี้มาแล้ว นะหลายคนเนี่ย แล้วก็ได้ผลการ ที่ดีนะครับ ได้คะแนนฟีฟ่านะครับ ranking ไปด้วย แบบนี้ก็ รอไปดูครับในเกมวันแข่งขันจริงๆที่เจอกับศรีลังกา ก็ยังต้องมีอะไรปรับแก้แหละภาพรวม แต่โดยรวมก็ ถือว่า น่าประทับใจในแง่ของเกมรุกนะพละกำลังเราเนี่ยยังโอเคอยู่แบบนี้ก็น่าจะสู้กับ ศรีลังกาได้เหมือนกันนะเพราะว่าศรีลังกาเองก็ อันดับโลกเนี่ยต่ำกว่า ทางด้านของอัฟกานิสถาน
เจออุบัติเหตุหรือสถานการณ์ไม่คาดคิดคาดความคุ้มครอง
นะ 40-50 อันดับเลยอันดับเกือบ 200นู่น
มั่นใจทุกสถานการณ์กับเมืองไทยประกันภัย
แต่ว่าตัวผู้เล่นเขาเนี่ย
เชื่อแฟ
มีพวก
เชื่อเมืองไทย
ครึ่งนะครับ
ประกันภัยนะคะเมืองไทยประกันภัยยิ้มได้เมื่อภัยมา
ที่เล่นในยุโรปหลายๆคนเราก็คงไม่ประมาทแหละ แต่เห็นวันนี้เห็นการเล่นเกมรุก energy เกมรุก
เจออุบัติเหตุหรือสถานการณ์ไม่คาดคิดคาดความคุ้มครอง มั่นใจทุกสถานการณ์กับเมืองไทยประกันภัย
ดูดีนะครับดูดีอยู่แม้ว่า จะมีจังหวะผิดพลาดงานจ่ายผิดพลาดครึ่งแรกมีจังหวะผิดพลาดให้เห็น
เชื่อแฟ เชื่อเมืองไทย ประกันภัยนะคะ เมืองไทยประกันภัยยิ้มได้เมื่อภัยมา
บ้างแต่ว่าเพราะว่าเราได้ประตูนำแล้วไงนะครับภาพรวมเราเลยทำได้ดี
จะกลับไปทำบ้านให้มันเสร็จ
นะครับเรา จังหวะเกมครึ่งหลังดูมี energy มากขึ้นดูดีกว่าครึ่งแรกเลยล่ะ นะครับวันนี้เหงาๆหน่อยมาคนเดียวนะครับแต่ก็
จริงๆแล้วค่ะ
ถือว่าแฟนๆมาประมาณ10,000 คนก็โอเคนะ ไว้ยังไงเดี๋ยวเจอกันอีกทีนะครับวันอังคาร
ทุกความฝันเกิดขึ้นจริงที่
บิวมันกว่านี้แน่เพราะว่าเป็นเกม เอเชียนคัพ
ลอตเตอรี่พลัส
รอบคัดเลือกนะเจอศรีลังกาสิ่งที่เราเตรียมตัวมานะ เป้าหมายในการเป็นแชมป์กลุ่มเพื่อไปเล่นเอเชียนคัพที่ซาอุ
รอนาน
นิสสันที่ไม่เคยเปลี่ยน
นะครับ 2027 รอดูวันอังคารนี้
เราขอชื่นชมนิสัยที่ตรงต่อเวลามาตลอดชีวิตของคุณ
โอเค และเดี๋ยวมาเจอกัน ได้ใหม่นะครับ ในวันอังคารนะ
ไม่ต้องแอร์เอเชีย
ฝากทีมชาติไว้ด้วยเหมือนเดิมนะกดไลค์ กด
รอนาน
Follow กดติดตามกด Subscribe ทุกช่องทางแล้วเจอกันครับผม
นิสสัน ที่ไม่เคยเปลี่ยน เรา